พระเครื่องหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางูอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ผมนำเหรียญพระเครื่องหลวงปู่พิมพานะครับมาให้ชมกัน เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับจะมีรูปหลวงปู่นะครับ อยู่ระหว่างกลางเหรียญนะครับ นี่ครับ จะมีชื่อกำกับอยู่ด้านล่างนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญชนิดปั๊มนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของทางวัดหนองตางูนะครับ มีมาให้ชม และมาให้เช่าบูชากันอยู่เรื่อยๆนะครับในกลุ่มพระเครื่องหลวงปู่พิมพานะครับ สามารถเช่าหาและเก็บสะสมได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ จะมียันกำกับไว้ด้านหลังนะครับ ชัดเจนนะครับและจะมีชื่อนะครับรุ่น เศรษฐีนวโกฏนะครับและปีพศครับจัดสร้างปี 2537 นะครับรุ่นนี้ วันนี้ผมได้มาก็นำให้ชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับขอบคุณครับที่มาเยี่ยมชมครับสวัสดีครับ